อายุทางธรณีวิทยา อายุทางธรณีวิทยามาจากหลักฐานทางธรณีวิทยา ได้แก่ซากดึกดำบรรพ์หิน และลักษณะโครงสร้างทางธรณี ซึ่งนำมาหาอายุได้ 2 แบบได้แก่ อายุเปรียบเทียบ คือ อายุของซากดึกดำบรรพ์หิน หรือเหตุการณ์ทางธรณีวิทยา และอายุสัมบูรณ์คือ อายุที่ระบุเป็นตัวเลขของหิน หรือเหตุการณ์ทางธรณีวิทยา ซึ่งคำนวณได้จากไอโซโทปของธาตุ ข้อมูลจากอายุเปรียบเทียบและอายุสัมบูรณ์จะสามารถนำมาจัดทำมาตราธรณีกาลหรือการลำดับช่วงเวลาของโลกตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันได้ ตัวแรกนะคะ อายุเปรียบเทียบ เป็นอายุที่ได้จากการศึกษาหลักฐานความสัมพันธ์ของชั้นหิน ชั้นตะกอน โครงสร้างของหินในภาคสนาม และซากดึกดำบรรพ์ในชั้นหิน โดยอายุเปรียบเทียบนี้จะบอกว่าหินและหินกลุ่มใดมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนั่นเองค่ะ 2. อายุสัมบูรณ์ เป็นการบอกอายุของหิน แร่ และซากดึกดำบรรพ์ สามารถบอกเป็นจำนวนที่ค่อนข้างแน่นอนได้ค่ะ การหาอายุได้ เราจะใช้การคำนวณจากการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี ครึ่งชีวิตที่มีอยู่ในหินหรือซากดึกดำบรรพ์ที่เราต้องการศึกษาค่ะ ตัวอย่างคาร์บอน 14 สมมุติถ้ามีน้ำหนัก 20 กรัม เวลาสลายครึ่งชีวิตจะเหลืออยู่ที่ 10 กรัม ครึ่งชีวิตผ่านไปอีกก็จะเหลืออยู่ที่ 5 กรัม ครึ่งชีวิตผ่านไปอีกก็จะเหลืออยู่ที่ 2.5 กรัม เวลาที่ใช้ในการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีจะเป็น 5,730 ปี ทุกๆ ครั้งที่ครึ่งชีวิตจะใช้การสลายตัวที่ 5,730 ปี เป็นต้นค่ะ ในกิจกรรมของเรา เราจะบอกการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี ครึ่งชีวิตที่ได้ ช่วงอายุของตัวอย่างที่เหมาะสมในการหา แล้วก็ตัวอย่างที่เหมาะสมในการหาอายุ เป็นต้นค่ะ